สวัสดีครับ วันนี้เรามีโน้ตบุ๊กสเปคคุ้มตัวแรงมาฝากกันนะครับ เป็น Asus X ห้าเก้าศูนย์ F ครับ มีอะไรในโน้ตบุ๊กรุ่นนี้บ้างไปติดตามชมกันครับ โน้ตบุ๊กรุ่นนี้นะครับ มาพร้อมกับหน้าจอขนาด สิบห้าจุดหก นิ้วนะครับ ขอบจอบางในแบบ Nano Edge นะครับ และมีมุมมองที่กว้างถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด องศาเลยทีเดียว ฝาพับหน้าจอนะครับ เมื่อเปิดขึ้นจะยกตัวเครื่องขึ้นมานะครับทำให้การระบายความร้อนเป็นไปอย่างดีเยี่ยมครับ เช่นเดียวกับคีย์บอร์ดในแบบ Chiclet นะครับมาพร้อมไฟ backlit ที่ตัวคีย์บอร์ดนะครับทำให้มีความสว่างมากขึ้นเวลาที่ใช้ในที่มืดนั่นเองครับ พร้อมกับ numpad มาให้ครบถ้วนเลย ลำโพงแบบคู่นะครับ พร้อมระบบเสียง Asus Sonic Master ครับ มีพอร์ตมาให้ครบครันครับ ไม่ว่าจะเป็น ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง ยู เอส บี สองจุดศูนย์ หรือว่า Type C และพอร์ตแสดงผลอย่าง เอช ดี เอ็ม ไอ ที่น่าสนใจคืออะแดปเตอร์มีขนาดเล็กครับทำให้คุณพกพาสะดวกน้ำหนักเบาเมื่อใส่ไว้ในกระเป๋านั่นเองครับโน้ตบุ๊กรุ่นนี้นะครับ มาพร้อมกับ ซี พี ยู Core ไอ เจ็ด แปดห้าหกห้า ยู นะครับ โดยใส่แรมมาแบบจัดเต็ม ดี ดี อาร์ สี่ สิบหก กิกะไบต์ ที่สำคัญก็คือมาพร้อมกับการ์ดจอ GeForce เอ็ม เอ็กซ์ สองห้าศูนย์ นะฮะ ให้คุณสามารถเล่นเกมได้และจอแสดงผล ไอ พี เอส นะครับ สิบห้าจุดหก นิ้ว แสดงผลแบบ Full เอช ดี ด้วย นอกจากนี้นะครับ คุณยังสามารถติดตั้งเกมและโปรแกรมได้อย่างสบายๆครับ เพราะว่ามีทั้ง เอส เอส ดี สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ให้คุณบูตได้เร็วและฮาร์ดดิสก์อีก หนึ่ง เทราไบต์มาในตัว พร้อมกับ Windows สิบ แท้นะครับ และการรับประกันอีก สอง ปี น้ำหนักตัวเพียง หนึ่งจุดแปด กิโลกรัมเท่านั้นเองครับโน้ตบุ๊ก Asus X ห้าศูนย์เก้า F รุ่นนี้นะครับ รองรับงานได้อย่างหลากหลายทีเดียว รวมถึงการเล่นเกมด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Word Excel PowerPoint หรือการตกแต่งภาพผ่านทางโปรแกรม Photoshop หรือว่า Lightroom ที่นิยมใช้กันนะครับ หรือว่าคนที่จะนำไปใช้ในการตัดต่อวิดีโอนะครับ ก็ยังรองรับซอฟต์แวร์การตัดต่อวิดีโอแบบง่ายๆ ทั่วๆไปได้อีกด้วย คนที่ชอบการเล่นเกมครับ ไม่น่าพลาดนะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Counter Strike เล่น Dota ต่างๆ พวกนี้นะครับ ก็ยังสามารถเล่นบนโน้ตบุ๊กรุ่นนี้ได้เลยสบายๆครับสำหรับโน้ตบุ๊ก Asus X ห้าศูนย์เก้า F รุ่นนี้นะครับ เหมาะสำหรับคนที่ต้องการโน้ตบุ๊กที่มีสเปคสูงนะครับ แล้วก็นำไปใช้งานเป็นหลักนะฮะ ด้วยหน้าจอขนาด สิบห้าจุดหก นิ้ว แต่ไซส์ที่เล็กลงนะครับ น้ำหนักเพียง หนึ่งจุดแปด กิโลกรัม และมาพร้อมอะแดปเตอร์ขนาดเล็กนั่นเองนะฮะ นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับ เอส เอส ดี ให้คุณบูตเครื่องได้เร็ว และฮาร์ดดิสก์อีก หนึ่ง เทราไบต์ ใช้งานได้อย่างสบายๆครับ